สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมจะพาทุกคนเข้าป่าหาอาหารเช้า มาดูกันครับว่าผมจะหาอะไรบ้าง ผมจะเจออะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับ เมนูวันนี้ เราจะทำสองอย่างนะครับ เราจะตามหาสองอย่าง อย่างแรกเลยที่เราจะต้องตามหาก็คือตอนหาต้นบุบครับ ต้นบุบ เจอแล้วครับ เจอแล้ว เจอแล้วครับ นี่ครับ หนึ่งต้นครับ นี่ครับ ได้แล้วนะครับ เรียบร้อย นี่คือต้นที่สองนะครับ เจออีกแล้วครับ นี่ครับผม ลำสวยมากครับ และนี่คือต้นที่สามครับ นี่นะครับ เราจะเอาแค่พอกินนะครับ คือสามต้นพอนะครับ และต่อไปสิ่งที่เราจะหาก็คือหน่อไม้ครับ เราก็มาหาหน่อไม้กันนะครับ นี่คือกอไผ่นะครับ นี่คือกอไผ่ เรามาหากันนะครับ ว่าจะมีไหมนะครับ โอ้ my god เห็นแล้วครับท่าน เห็นแล้วครับทุกคน เห็นแล้วครับ ที่นี่ด้วย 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 โอเคนะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ สำหรับหน่อไม้ เอาแค่พอกินนะครับ สองหน่อก็พอ แล้วเราก็พร้อมที่จะทำเมนูอาหารเช้าแล้วนะครับ ในขณะที่เราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เราก็มาก่อไฟเพื่อทำการนึ่งข้าวก่อนนะครับ พอก่อไฟนึ่งข้าวเสร็จเราก็มาเตรียมทำอาหารเช้ากันได้เลยนะครับ หน่อไม้เราก็ปอกเรียบร้อยแล้วนะครับ หน่อไม้เราก็ทำการปอกแล้วนะครับ เอาแค่สองหน่อพอนะครับ ปอกเรียบร้อยแล้ว เรามาทำบุกกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ตัดเป็นท่อนๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาลอกเปลือกออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาลงแช่น้ำเกลือนะครับ ที่เราเตรียมไว้ ในส่วนของหน่อไม้นะครับ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ได้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการไปต้มก่อนนะครับ เพราะหน่อไม้จะสุกช้าครับ เราก็จะทำการลอกเปลือกออกนะครับ ลอกเปลือกเสร็จแล้วก็เอาลงแช่น้ำเกลือนะครับ แช่น้ำเกลือเสร็จเราก็จะทำการนึ่งนะครับ จะมีรสชาติหวานนะครับ หวานๆ เมนูของเราวันนี้ก็จะเป็นแจ่วเห็ดตะไคร้นะครับ แจ่วเห็ดตะไคร้กับลวกผักแซ่บๆนะครับ เอาไปแกงก็อร่อยนะครับ อันนี้ครับ แกงกับหน่อไม้ ใส่กับเห็ดนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นะครับ นี่คือเมนูอาหารเช้าของเรานะครับ ป่นเห็ดตะไคร้ ป่นเห็ดเผาะนะครับ แล้วก็นึ่งบุกนะครับ แล้วก็ต้มหน่อไม้จิ้มกันนะครับ นี่นะครับ พอเราทำแช่น้ำเกลือเสร็จสักประมาณ 10 นาทีนะครับ เราก็เอามาลงนึ่งในหวดหรือในซึ้งก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เอาฝาปิดไว้นะครับ นึ่งไว้ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะครับ บุกก็จะมีความสุกง่ายนะครับ เพราะเป็นเนื้ออ่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มารับประทานนะครับ กับแจ่ว กับน้ำพริก กับอะไรได้หมดเลยนะครับ ส่วนนี้ก็คือเห็ดนะครับ ที่เราเตรียมจะทำแจ่วนะครับ มีทั้งเห็ดเผาะและก็เห็ดตะไคร้นะครับ กำลังปิ้งนะครับ กำลังย่างไฟอ่อนๆนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมเนาะ แล้วเรามาต่อกันคลิป 2 นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิป 2 นะครับ สวัสดีครับทุกคน